แต่ว่ามันไปใส่แล้วก็ มันไปหันมันก็ปั่น
หารอเก็บผักกระโดนครับพี่น้องครับ แต่ว่าเห็นผักติ้วแล้วนี่ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ผักติ้วนะครับ เก็บผักติ้วจะเข้ากันครับจักกำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ผักติ้วต้นต่ำๆมันเป็นยอดนะครับบ่เป็นดอกเด้ ยอดอ่อนๆอยู่พี่น้อง ผักติ้วผักติ้วงามๆเลยนะครับ มันบ่เป็นดอก เป็นยอด อ่อนๆให้พี่น้องเก็บผักติ้วก่อนครับ จะไปเอาผักกระโดนบาด ไปกินครับ ก้อยแมงจีนูน นี่ครับ ทั้งส้มทั้งฝาดใส่กันเลย อาหารบ้านเฮาอาหารตามฤดูกาล แซ่บเป็นแซ่บ <laughs> เนี่ยครับ กำหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้ยอดนี่คืองามเลย เตียวต้องคิดพ้อก้อยกระป๋อมเด้พี่น้องผักติ้ว ก้อยกระป๋อมใส่ผักติ้วใส่บักม่วง แซ่บหลายอาหารอีสานบ้านเฮา กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ผักติ้วผักติ้ว <laughs> เลาะเบิ่งนำมื้อนี้นะครับพี่น้องเลาะเบิ่งผักติ้วนำเลาะ ข้างโพนนี่มีบ่ผักกระโดน นี่ เตี้ยว ได้ไม่แซ่นี่แหละครับต้อยผักกระโดน เนี่ย ผักกระโดน มียอดกำลังอ่อนๆอยู่ เห็นบ่ล่ะครับ <laughs> ยอดผักกระโดน นี่ครับผักกระโดนเดี๋ยวเอาผักกระโดนไปกินกับ ป่นแมงจีนูน ขนาดมีจีอยู่ด้วยนะครับนี่จีมัน เครื่องนี้อย่างมันก็ป้อได้จีมันก็ <laughs> กระโดนผักกระโดนต้นนี่แซ่บอยู่ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา <laughs> กะ ต่อยจี ต่อยป้อผักกระโดน สิลงบ่ล่ะ สิได้กินบ่น้อมื้อนี้น้อ เออ เป็นตาเอายากกันล่ะพี่น้อง สองป่อ <laughs> สองป่อ สูง บินได้แล้วพี่น้องเอ้ย ครับได้แล้วแต่ว่าสิได้บ่ นี่ ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว นี่ นี่แหละครับเขาว่าป้อ ผักกระโดน ยามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ ฤดูกาลมัน ต้นนี้บ่ฝาดปานใดครับแซ่บอยู่ ออกหวานๆจักหน่อยได้ดอก ลองไปกินกับ ป่นแมงจีนูนเบิ่งกันนะ <coughs> หลายอยู่เดะครับ พู้นน่ะอยู่สูงๆพู้น ยอดงามอยู่อัวซัวอยู่ยอดผักกระโดนก็ได้ แต่เอา เดี๋ยวสิกองลงสิเอาได้บ่ <laughs> เดี๋ยวผมเอาผักกระโดนก็ได้ครับพี่น้องนะครับ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ส่ำนี้ล่ะพอดีงามๆแซ่บๆนะครับ ยอดอ่อนอัวซัวอยู่ผักกระโดน ได้ฮอดจีได้ฮอดยอดมัน พาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ก้อย แมงจีนูนป่นแมงจีนูนนะครับใส่บักม่วงแซ่บๆแซ่บๆครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อนะครับ
นั่นเดียว ฮะ
มองบ่เห็น ยังกันบ่เนาะ
อยู่มาบ้าน แห้งว่า เนี่ยมาบ้านเนาะท่านว่า เออนี่ล่ะแล้วบอก ทำเหมือนเขาก่อน ที่มีหลายคนแต่ว่าดอก เพราะว่ามันสิเป็นอันพระอริยเมตไตรน่ะณตอนนี้ คือว่าอุปโลกมาเบิดนั่นล่ะ เบิดยุคเพิ่นน่ะเบิดยุคอันของอัน มีแต่คนดม สิมีองค์ต่อไปซื้อพระอริยเมตไตร จักแล้วซั่น
พอดีบ่
สุดยอด
โอเค เนี่ย
เอานิ้ว เงียบบ่ล่ะเห็นบ่ กินมันกิน เอา
อืม
ครับนี่ ไม่ได้ใส่
นี่ก็ตีด้วยเนาะ
แต่ว่าแม่อุ้มซ้ำเลยเหรอ มันถูกมันอยากเอา แล้วทีนี้เนี่ย
อืม
นี่บอกว่า
โตมากกว่า แม่คิดนะ
โอ้โห
เออ แบบนี้ค่านั่นค่านี่อีก
อ้วนขอน้ำเปล่าหน่อยเร็ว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 
ไปได้บ่หามจักคน
บ่
ตัวยังงมงายหลาย
เดี๋ยวโสดต้องมีผลประโยชน์ของคนที่พาไป